นักเรียนทำความเคารพสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
เย
คือเราเปิดรายการเนี่ยเราเหมือนแบบประมาณพี่โบเป็นหัวหน้าชั้นแล้วอะแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ signature ของช่องเราเลย
ครับ วันนี้มาต้องบอกก่อนวันนี้มีสปอนเซอร์ครับวันนี้มาจาก Dream Express ตาดาดีใจเล้
เย
อ๋อบริษัทเด็กนั่นเองนะครับ
ยสิบอล
ค่ะ ดี อี เอ็ก
โอ
บอลดีใจเป้ล่าบอลดีใจเปล่า
เราอุดหนุนของเขามาเยอะแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
ถ้าสังเกตอิชิบังชูจิ
เด็กทั้งนั้น
วันนี้นะครับเด็กนะครับส่งบัตร Rabbit นะครับลายแฟตกับกันดั้มให้เรามารีวิวกันเย
โอ้
้
อันนี้เนี่ยจำได้ว่าปีที่แล้วป่ะ หรือว่าสองปีก่อน
ต้องเล่าหาความก่อนเมื่อสองปีที่แล้วบอลมันเป็นบัตรรุ่นไหนครับ
นี่ใช่สองปีก่อนป่ะ
น่าสองปีนะ
นี่แสกแสก
นี่ของหลิน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด
ดำดำ
นะอันนี้ก็จะเป็นเมื่อของ รุ่นสองปีที่แล้วนะรุ่น
ใช่สองปีป่ะ แต่รู้สึกว่าสักพักหนึ่งแล้วไม่ใช่ปีที่แล้วอ่ะ
ใช่อันนี้จะเป็นรุ่นที่เรียกว่าเอ่อจะมีแถมเสื้อให้
อ่าใช่
แล้วก็จะมีเอ่อเกี่ยวกับตัวนี้ให้ด้วยอ่าอ่าชิงรางวัล Perfect Grade ตอนนั้น
ใช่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 
ใช่ครับแต่มารุ่นอีกมาหนึ่งที่ออกมาก่อนคือรุ่นไหนครับบอลรุ่นนี้ครับ
อ่าโอเค
กันดั้มกำลังวิ่งวิ่ง
อันนี้ก็รุ่นกันดั้มรันนะครับที่ไปซื้อตอนเด็กขับนะครับที่เปิดสาขาพระโขนงนะครับพี่โบก็ซื้อมานะครับอันนี้เป็นบัตรแรบบิทตัว
อื ม
ลายนี้เท่เนาะ
นี้แต่ที่สำคัญ
ซึ่งอันนี้ก็แรบบิทเหมือนกัน โอเค
ใช่แต่ที่สำคัญนี่พี่โบใส่เสื้อเลยครับวันนี้
ใส่เสื้อกันดั้มรันค่ะ
ครับตัวนี้ก็คือตัวที่แถมกับบัตรตัวสีน้ำเงินตัวนั้นครับ
อืม ตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อ อันนี้คือบัตรใหม่ล่าสุดเลยนี่
ใช่บัตรใหม่ล่าสุดแต่ยังไม่พอบอลความพิเศษของตัวนี้คืออะไรบ้างครับบอล นี่ครับ ลงทะเบียนนะครับใน ไลน์นะครับ
อืม
แล้วก็จะได้นี่ครับบอลเราแกะเลยนะครับ
ลายอะไรเอ่ย
นี่คือลงทะเบียนในไลน์
ใช่จะได้พวงกุญแจมา
อันนี้ลงทะเบียนของกันดั้มใช่ไหม
ใช่กันดั้มรันที่ลงลงทะเบียนเขาจะมีบอกมีฟอร์มให้กรอกแล้วก็ลงทะเบียนเราก็จะได้ของอีกชิ้นหนึ่งมาเป็น
กันดั้มวิ่งวิ่งนะ เออ
อู้ย อันนี้ของกันดั้มรันเนาะ
ใช่ก็จะเป็นลายนี้ครับ
เปิดออกมาดูเลยนะ
มามาดูเลยครับอันนี้ที่ลงทะเบียนแล้วจะส่งกลับมาทีหลังครับ
พวงกุญแจครับ โอ้กันดั้มใส
ใช่ คือพูดง่ายว่ารอบนี้คุณซื้อได้เสื้อได้พวงกุญแจได้บัตรรับบิดในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท
อือฮึ
ๆใบนี้ใช่ไหม
บอกเลย ใช่ได้ทั้งเสื้อ ได้ทั้ง พวงกุญแจ
อ่า
แล้วก็ได้
ก็นี่คือสี่ร้อยห้าสิบบาทได้สามชิ้นป่ะ
ใช่คุ้มมาก
โอ้โอเค
ได้เหรียญด้วยป่ะ
ยังยังไม่ลืมลืมลืมอีกชิ้นหนึ่งอะไรรู้ป่ะบอล
อะไร
หน้ากากครับ
อ่ะแล้วเหรียญอ่ะ เหรียญคนละส่วนเหรอ
เรียนคนละส่วนไม่เกี่ยวกัน
เหรียญจะต้องวิ่งวิ่งก่อน
มีได้หน้ากากด้วยนะครับอีกชิ้นหนึ่ง
อ๋
โอ้โห
อ
โอเค
เรียกว่าคุ้มมากแต่วันนี้เราส่งมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไงมาก่อนมาดูกันว่า วันนี้บัตรรูปแบบเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
บัตรใหม่เหรอ
บัตรใหม่ครับ
ไหนมาดูซิ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่บอล
เสื้อป่ะ
แทแดนโอ้โหบัตรลายกันดั้มกับลายแซกแทแดน
ไหนมาดูซิ
ลินรู้เลยว่าของหลินเป็นอันไหนอ่ะ
อันนี้ก่อนนะอ่านี่ทุกคนนี่ปลื้บนะเดี๋ยวขอเปิดก่อนนะครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นลายกันดั้มนะครับตัวนี้อ่
สวยอ่ะ
นะ
า
โอ้โหนี่มันความรู้สึกเหมือนคราวที่แล้วเลยอ่ะพี่โบ
โอ้โห
สวยอ่ะสวยนะ
แล้วก็เอาใบนี้ออกมากรึบกรึบหุย แม่งดูแบบ ไฮโซขึ้นว่ะถ้าเทียบกับใบเก่าหรือว่าใบเก่าน่ารักกว่า
หลินชอบความเหลือบอ่ะของชื่อ
โอ้นี่บอกไว้เลยว่าแซก
นะดูชื่อแม่งเหลือบๆเห็นปะโอ้โห
ชื่อเหลือบแล้วก็ตัวของซาคุเนี่ยมีความเหลือบออกมา
เออคือเหมือนกับแบบว่าถ้าคนใช้กันจริงๆนะสองสองปีก็เนี่ยเปลี่ยนออกได้แล้วเนี่ยเปลี่ยนออกได้แล้วแล้วก็ใช้ใบนี้ต่อ
นะ
ใช่ อัปเกรดอัปเกรด
อืมอัปเกรด
บางคนเขาก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบว่าไปไม่ค่อยได้ใช้รถอะไรนะรถไฟฟ้าหรือว่าใช้บัตรแรบบิทก็เอามาสะสมได้
บัตร Rabbit จริงๆไม่จำเป็นต้องขึ้นรถไฟฟ้าครับไปซื้อแม็กกินก็ได้หรือซื้อ
ใช่
อืม
อาหารที่เกี่ยวกับ Rabbit
แต่มันก็ต้องเติมเติมอะไรเงี้ยนะแต่ว่าโอเคมาอันนี้เสื้อนะพี่โบ
ใช่ อันนี้เสื้อครับข้างในจะเป็นเสื้อกับหน้ากาก
เอ้ยพี่บอลพี่บอล
เฮ้ยมีมีอันน้อย
ลินเห็นหน้ากากแมสอยู่
อ๋อมีแมสก่อนเหรอ
อ่าอันนี้นะครับเผื่อพี่โบให้โชว์ให้ดูอันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้เห็นไหมครับจะเป็นอ่าพวงกุญแจแซกนะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยใครซื้อแล้วอย่าลืมลงทะเบียนจะได้
ตอนนี้ยังทันอยู่ใช่ไหมพี่โบ
คือลงทะเบียนปุ๊บก็เลยส่งก็เสียค่าส่งแล้วได้เลยครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะหน้ากากอ่ะ อาร์ตเสื้อต่อเลยนะ
ครับมา
เสื้อของยี่ห้ออะไรนี่อยู่โอ้ แท้ๆเลยอันนี้เซ็ตเซ็ตหนึ่งเท่าไหร่นะพี่โบ
แท้ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
บานาสี่ร้อยห้าสิบบาทเองเหรอ
เนี่ยดูหน้ากากแกะหน้ากากมาดูก็ได้บอล
ได้สามอย่างเลยนะพี่บอล
สี่ร้อยห้าสิบเองเหรอโอ้โห
ใช่ ไม่ใช่ได้สามอย่างนะได้สี่อย่างนะครับลงทะเบียนได้พวงกุญแจอีก
อ๋อพวงกุญแจด้วย อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะคะ
โอ้พี่โบ เท่ว่ะต้องต้องใส่อ่ะ
ใส่สิครับแหมสั่ง เอ็กเอ็กซ์แอลมา
เอาเอาอีกแล้วเหรอวะ
อ่ะน้องลินเราแกะไอ้ตัวนี้มาก่อนเราช่วงระหว่างรอพี่บอลนะครับ
สอง เอ็กซ์ แอล ของพี่บอลพอดีตัวเลยครับ
โอ้โหมันมันต้องบอกก่อนนะไซส์จะไม่มีไซส์ เอ็กซ์แอล
อ่า
นะครับ
เอาไม่มี เอ็กซ์ แอล เหรอ
ครับผมไม่มีเอ็กซ์แอลครับ
อันนี้โชว์โชว์อย่างนี้อีกรอบหนึ่งอ่ะ ยืนโชว์อีกแล้ว
โอ้โห
ดูดีเนาะ
นี่ดูดีเวลาไม่เห็นหน้าดูดีตลอดอะแบบ
ดูดีนะดูดี อืมข้างหลังมีลายไหมครับบอล
นี่ครับเรียบร้อย ข้างหลังมีโลโก้กันดั้มครับ
โลโก้กันดั้มตรงนี้เนาะ
อ่า
โอเค
มานั่ง
อันนี้ลายของแซกนะครับ สวยมากนะครับหน้ากากดีนะครับเนื้อผ้า
อืม งาม
โอ้ยเฮ้ยชอบอ่ะพี่โบดี
ดี ลายนี้ที่เราพลาดไม่ได้เขาเรียกว่าลายอะไรครับลิน
กันดั้ม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด
อาร์ ไอ เจ็ดแปดค่ะเชิญค่ะน้องลิน
นะ อ่ะมีซองข้างในอีกวะโทษ
โอ้
ฝั่ง
เนี่ยอันเนี้ยมันมีความ
โหกันดั้มนี่บอกให้เลยแบบ
ชอบชื่อตรง
โอ้โหแต่ว่ามันเป็นเลเซอร์นะฝั่งนี้แต่ รอบนี้นี่แซกนี่เป็นแบบ ทองแดงทองแดง
แล้วเอาแซกมาทับโอ้โห เรายังไม่ได้รีวิวตัวกันดั้มเลยพี่บอล ไอ้ทีละตัว
อ่าเราลองเทียบกับของปีก่อนหน้านั้นที่เป็นยังไงบ้างครับบอล
อืม เฮ้ยแต่ว่าตอนปีนั้นเราก็รู้สึกว่าไฮมากเลยนะแบบว่า
เฮ้ยตอนนั้นรู้สึกว่าว้าวอ่ะ
ชื่นชอบอะ ว้าวมากแล้วนะแค่แบบแค่โอ้โหเหี้ย แค่มีอันนี้ขึ้นมาแบบเราเรารู้สึกว่าโอเคแล้วนะแค่เนี้ย
เอาจริงนะตอนนั้นอะเอาไปอวดลูกค้าหน้าไลฟ์อะลูกค้า
อันนี้มาเป็นตัวก็ยังโอเค เออเย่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 นะโอ้โห
กรีดกราดกันใหญ่เลยบอกทำตอนไหนยังเปิดให้ทำอยู่เปล่า จังหวะเนี้ยมีเปิดให้ทำรุ่นใหม่แล้ว
อ่า
ปังกว่า
ปังกว่าสวย
รีบ
เข้ม
กว่า
ทำ
กว่า
ถ้าเกิดตามรอบก็กว่าจะมาให้ทำอีกทีหนึ่งก็อีกนาน
อีกนานแล้วมาถามแบบตอนลินอวดหน้าไลฟ์เนี่ยไม่ได้แล้วนะ
เออขอให้รีบทำกันแล้วกัน
อ่า
ชอบความแบบว่าเหลือบๆตรงเนี้ย
เนี่ยมันเป็นเลเซอร์ไง ฝั่งนี้เป็น
อืม
อ่ะ
เลเซอร์ดี
บอล แกะหน้ากากเลยครับรีวิวหน้ากากหน่อย
ชอบ
อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าความรู้สึกนะว่าหน้ากากนะ รู้สึกเหมือนปริ้นกันดั้มตรงนี้แม่งดีกว่าแซกหรือเปล่าวะความรู้สึก
แซกมันดูแบบว่ากลืนๆไปหน่อยนะ
แซกรู้สึกแบบ เอส ดี เอส ดี เออมันดูกลืนๆนะเพราะมันสีแดงอะ
อืม สีแดงกับดำไง
แต่พอมันเป็นสีขาว ขาวเนี่ยมันมันดูแบบดูโอเคอะดูแบบดูรู้เรื่องหน่อย
คุณแค่กันดั้มนี่สวยอะทำอะไรออกมาก็สวยฝั่งนี้โอ้โหฝั่งนี้นี่บอกเลยมีลายสาพันครับเมื่อกี้น้องหลินดู
ฝั่งนี้มีไหม
เท่เนาะพอมันเป็นแบบว่าสีดำที่แบบมันตัดกับสีขาวอะกับโลโก้อะ
ใช่ นี่ฝั่งนี้ก็เดฟเนาะ
เด็ก
ดีผ้าดีข้างในโอเค
อืม
และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้นะครับ ส่งไลน์นะครับไปเอานะครับ
พวงกุญแจ
พวงกุญแจนะครับอะคริลิกอย่าลืมนะครับอันนี้ทุกๆการซื้อนะครับย้ำอีกทีนะครับอันนี้เอาพวงกุญแจนะลิ้นกลางให้ดูดิว่าเป็นยังไงบ้างไหนลิ้นกลางสิ พี่รู้สึกกันดั้มรู้สึกโอ้โหอลังว่ะ
โอ้ มันไม่ใช่สีดำนะ
อ่ะหลินใส่บ้าง ความเป็นแบบ เอ่อเขาเรียกไงสีกลมเนี่ย โอเคนะ
ลิ้นเป็นไงบ้างยืนโชว์แล้วเป็นไงสวยไหม
รู้สึกเท่
เสื้อเท่เลยเนอะ
อืม
เออ
ข้างหลังข้างหลัง
วันนี้ ใส่เสื้อใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่เสื้อเสื้อแขนสั้นข้างนอกนี่แม่งความรู้สึกเก้าสิบ
โอ้โห
มากเลยนะ
เออ
เก้าศูนย์คือ สมัยนี้เขาก็ใส่กัน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เออวัยรุ่นก็ใส่กันเต็ม
จริงเหรอ
อ่ะปาบอลหนึ่งประมาณนี้นะ ตอนนี้ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยพี่โบผมซื้อที่ไหนซื้อยังไง ถ้าดูคลิปวันนี้นะครับสั่งผ่านทางทางเว็บได้เลย
อืม
นะครับก็จะมีช่องให้ซื้อได้เลยนะครับเป็นแฟกเป็นกัน
ตอนนี้ของยังมีอยู่หรือเปล่าครับ
ของมีอยู่ครับตอนนี้
ของอยู่เพิ่งมาเลย
เพิ่งมามีอยู่สั่งได้เลยนะครับในเว็บของเด็กนะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองนะครับสามารถซื้อ บัตรพวกนี้ได้เนี่ยที่สถานี บี ที เอส ทุกสถานีเลย
อ๋อโอเค
อืมบีทีเอส
คือเป็นตู้ตู้จำหน่ายอาบนดิน
นี่คือบนดินใช่ไหม
บนดิน
ที่ที่
ไปไปที่ตู้แลกเหรียญเหรอ หรือว่ามีตู้โดยเฉพาะเลย
มันจะเป็นตู้ตู้ที่ไว้แบบเวลาเราไปซื้อว่าเออขอเติมเงินหน่อยครับเติมบัตรหน่อย
อ๋อ โอเค โอ
อ๋อ
อ่าแล้วถ้าถึงสถานีไหนมีเขาจะบอกสถานีมีครับอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะมีทุกสถานีเขาบอกมีทุกสถานี
เค อืม โอเค
และที่สำคัญบอลอะไรรู้ป่ะครับ
อะไรฮะ
อืม
สามารถซื้อได้ที่ร้านยูเมยะทุกสาขาครับที่เราไปเกิดอิชิบะคุจิ
โอ้โห ยูเมยะ
ง่ายๆเลย
และถ้าใคร
แต่ว่าหน้าร้านเราไม่เกี่ยวนะ
แต่ถ้าใครนะอยากแบบสะดวกโอ๊ยบางทีอยู่พระโขนงไปซื้อร้านเดสคลับก็ไปซื้อที่เดสคลับได้เลยที่สถานีพระโขนง
โอ
ก็ยัง้มีของอยู่นะครับลงคลิปวันนี้ขายไปแล้วสองวันถ้าใครอยากจะรีบซื้อไปกดสั่งในเว็บก่อน
อื ม
หรือไม่ก็บ้านใครใกล้สถานีไหนรีบไปซื้อเลย
อืม
โอเค
อย่างนี้นะครับต้องขอบคุณอย่างแรกนะครับขอบคุณบริษัท Dream Express นะครับหรือบริษัทเด็กนะครับขอบคุณ
ครับ
เย
นะคร
ครับขอบคุณมากนะครับสำห
้
ับ
รับเสื้อสวยๆแล้วก็บัตรและบิดนะด้วยนะครับ
ลินดูแบบว่า
อ่า
มีสไตล์แบบดูเท่อะหยุด
เออ เก้าศูนย์
ก็
นะวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็
มันจ้าบไหมล่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมนะครับเขียนคอมเมนต์มาอยากให้เราทำอะไรหรือมีถุงสุ่มกล่องสุ่มหรืองานเสี่ยงดวงอะไรเขียนมานะครับช่วงนี้โควิดรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับอยู่บ้านได้อยู่นะครับถ้าถ้าถ้ากลัวออกไป
ปึ๊ดปึ๊ด อืม
บี ที เอส จะซื้อไม่ได้ก็สั่งนะครับทางออนไลน์ของ Dex ได้เลยครับ
นี่มีแมสด้วย
อืม ปิดปากปิดปาก
โอเคตอนหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เย่เย่